เฮ้ย มึงมานี่พวกมึงเหลือแค่2 คนแล้วมึงไม่มีพวกมึงไม่มีเฮ้ยมึงอย่าไปบอกนะ มึงอย่าไปบอกนะ มีคนบอกมาร์ตี้โอเค ใครบอกมาร์ตี้อ่ะแบนเลย แบนเลย ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ยเฮียด่านนี้ไอ้สัตว์ ด่านนี้มันเล่นยากเกินอะดิผีอะ พับไม้ไปแล้วอะ เรียบร้อยมังงานนี่อาจารย์เจ มึงมานี่
ลองถามจันจีหน่อยว่ายิบลอยกับพี่มาร์ตี้รักใครมากกว่ากัน ไอสัตว์เอาโมลีมาอีกต่างหาก ถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ
ไอ้ก็เพื่อนล้มไม้หมดแมปละเพื่อนมันโยนนะกูบอกไว้ก่อน
มึงปั่นไฟมึงปั่นไฟมันโยนอะไรโยนไม้เหรอ
มันโยนไม้ซ้ายขวาเลย
ว้าว
มันไม่ไล่กูอ่ะ
มันรู้ไงว่าใครหมอลำ
มันรู้ไงว่าใครหมอลำไม่หมอลำ
มันรู้ไงว่าใครหมอลำถ้าใครหมอลำมันก็จะเวลาตอนจุ๊บมันจะเซิร์งไงเซิร์งหลบแบบลำ
ใช่ อยู่กูไอ้ครับอยู่กูอยู่กูอยู่กู
ก็จะโดนก็จะไม่โดน
อยู่กูไอ้ครับอยู่กูไอ้ครับ
โอ้ยกูมัวแต่อ่านช่องแชท
อยู่กูไอ้ครับ
มึงมีสิ่งนั้นหรือเปล่า
ไอ้ครับอยู่กู
เอ้าใครแบนอะไรวะน้า ABCI
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟแถวกูไม่มีไม้วะ กูเล่นยากว่ะก๊อฟกูเล่นยากว่ะ
เล่นง่ายเล่นง่าย
ไอ้สัตว์ <laughs> มันโยกเลยไอ้ก๊อฟ
ปล่อยไปก่อนครับ ได้เข็มวะ ไม่มีคนไปบอกอ่ะเฮ้ยไม่หนุกเลยวะทุกคน คือแม่งแบบไม่มีความสนุกอีกเลยอ่ะ เจจานเจละ คือผมไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นโรคที่ต้องมานั่งบอกอ่ะ งง
ทำไมข้อความหาย
โอเคนะผมล้มแล้วนะผมล้มแล้วนะผมล้มแบบไม่ตั้งใจเลย
ปกตินะเจปกติก็คือ
ผมล้มแบบไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
ก็หนึ่งคนก็หนึ่งเครื่องปกติอะ
แล้วมึงได้สักเครื่องหรือยัง
นี่ไงได้หนึ่งเครื่องปกติปะ
โอเคแจ๋ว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  ไอ้ก๊อฟกูบอกนะว่าเพื่อนมันล้มไม้ที่บ้านเล็กไปแล้วอ่ะมันโยนเกมใส่กูอ่ะ
ทำไมอะ โอ้ตรงนี้กูโดนว่ะ กูใช้สเต็ปหมอลำซิ่งนะไอ้เจ
ก็จากวันนั้นฉันเหลือเอาไว้ดูดเรือใบ
ใช่แล้วเดี๋ยวกูเซิง
แล้วฉันไม่เหลืออะไร
เดี๋ยวกูเซิงหลบเดี๋ยวกูเซิงเดี๋ยว
เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้
เอาตรงนี้ไม่มีแผ่นไม้ได้ยังไงวะไอ้ซัด
ดูดกระบองไม้ไผ่ ยายเย่
กูหายเจ็บแบบไม่มีอีโก้อะเจ
แบบไม่มี economic
กูไอเดินมาตี
มึงหายเจ็บได้ยังไงวะ
ไม่รู้ โอ้โหไม้บ้านเล็ก
ขึ้นมาเช็ควะ
เอาใครฟอร์มไม้บ้านเล็กอะเจ
เพื่อนมันโยน
ลองถามจันจินหน่อยว่าอีฟลอยลองถามจันจินหน่อยว่าอีฟลอยโอ้โหไม้บ้านเล็ก
ขึ้นมาเช็ควะ
เอาใครฟอร์มไม้บ้านเล็กอะเจ
เพื่อนมันโยน
โอ้ไม่มีคนปั่นไฟเลย
ทำไมเพื่อนมันโยนกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
นั่นน่ะสิ
หลายใจเท่ากับไม่หมอลำเอ้ยเฮียมันโดนได้ยังไงวะไอ้ก๊อฟโอ้โห
กูปั่น
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวกูจะแกล้งล้มแล้วเดี๋ยวตรงนี้นะแล้วก็ให้มันฆ่านะ มึงว่าโอเคปะ
กูปั่นใครเขาโดนแบน
หลายใจเท่ากับไม่หมอลำ
กูนี่แหละไปดูเองไม่มีใครบอกหรอก
หลายใจเท่ากับไม่หมอลำนะครับน้องๆจำไว้นะ
โอเคครับน้องๆพี่กำลังปั่นไฟอยู่บ้านเล็กนะ
หลายใจเท่ากับไม่หมอลำ
โอ้ยเจ๊มึงทำอะไรนะ
ก็ให้เพื่อนได้คอนเทนต์ไปก็โยนไปเนี่ย
เรามาบ้านเล็กเนี่ย
<laughs>
อันนี้ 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 อันนี้มาสเตอร์ ดูดหัวไปหนึ่ง step คือแล้วเขารู้ว่าเขาเจอกูมันจะสนุกยังไงวะกูงงวะ
เล่นอย่างนี้อ่ะ
ไอ้ก๊อฟจะดีเหรอวะ
ไอเจมันกลับมาแล้ว
จะดีเหรอเพื่อน
ไอเจมึงก็ไปเข้าตู้บ้านเล็กดิ
จะดีเหรอวะเพื่อน ลาก่อนนะเพื่อน
ไอเหี้ยโยนชิบหายแล้วกูจะตั้งใจเล่นไปเพื่อเหี้ยอะไรกัน
กูเข้าตู้ไม่ทันกูตายยากชนตัวมัน
ไอสัตว์มัดที่บ้านเล็กก็มีไอสัตว์จะวิ่งไปหาใกล้ๆมัน
กูไม่รู้มันอยู่ทางนั้นไอ้เวน
โอ้ แล้วกูที่ปั่นไปได้เครื่องนึงนี่กูปั่นด้วยไอ้เหี้ย
เพื่อน มันก็ปั่นอยู่เพื่อนมันก็ปั่นอยู่ไอ้ก๊อฟ
กูเลยอย่างเชื่อเลย
นี่ใครอะไอ้ก๊อฟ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  เอ้ยโดดเลยว่ะ ไอ้จานเจใช้ไม้ไปแล้วตรงเนี้ย อาจารย์เจมาใช้ไม้ไปแล้ว คือกูไม่เข้าใจว่าจะบอกทำไมวะเป็นโรคเหรอ หรือยังไงอะต้องมานั่งบอกงง
ไอ้ก๊อฟมึงต้องรอดนะเว้ยถ้ามึงรอดอ่ะ
คุยกูระดับหมอลำซิ่ง
มันจะไม่กล้าลงคลิปถ้ามึงรอดอ่ะ
กูไปแล้ว
มันถือว่าเรารอดนะเว้ยตรงนั้นไม่มีไม้เพื่อน
แล้วทำไมมันไม่มีวะ
ไอ้ลุงแอดใช้ไปละ
โอ้โห LT คุยกดตายยากเลยแล้วกัน
<laughs> มึงตายยากแบบล่วงหน้า3 ชั่วโมงเหรอครับ
มันไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีข้างหน้าไงข้างหน้าไง
โอ้อยู่ต้องไกล อยู่ไกลนะสิ
อยู่ไกลอยู่ไกลแต่พอเล่นได้ครับ
เล่นควยควย
มันสนุกยังไงวะไปบอกอะ จะโดน วนลม ไม่เข้าใจว่าจะไปบอกทำไมงงอ่ะ คือแทนที่จะได้เขาจะได้เล่นปกติเขาจะได้ไม่รู้ว่าแบบว่าใครเป็นใครอะไรยังไง เขาต้องมานั่งแบบว่าเฮียเจอกูอย่างเงี้ยนะ เพื่อ ไอ้เขาวิ่งติดไอ้เขาวิ่งติดไอ้เขาวิ่งติด ตบใครวะเนี่ย ไปเดี๋ยวอาจารย์เจรอนานตามอาจารย์เจไปซะ
ไอ้ก๊อฟมึงต้องออกหลุมไม่ได้นะไหมถ้ามึงออกหลุมได้เท่ากับเราชนะนะก๊อฟ
กูจะตายหาแล้วเนี่ยไอสัตว์เรียกมันมาเลย
ตอนเนี้ยมึงจะตายห่าแล้วไอ้ เพื่อนใช้ไม้ไปแล้วก๊อฟ
มายัง
เออ combo ก๊อฟ
หัวทันปะวะ
combo ได้ combo ได้ก๊อฟ combo ได้ เฮ้ยมันเชิงใส่มึงไงก๊อฟมันเชิงใส่มึง
มันมีขั้นหน้าต่างหรือเปล่าพี่
ไม่มีก๊อฟ โอ้ยมันใช้ปิงตีมึง
ตรงนี้มีไม้ปะ โอ้โหไอสัตว์แล้วทำไมไม่มีวะ
ไม่มี ไอ้ลุงแอดมันใช้ไปหมดละ ไม่เกี่ยวคนที่นอนอยู่นะ
<laughs> มึงอะอยู่ตรง
<laughs> ไอ้ยา
โอ้
แถวนี้กูไม่ได้ใช้กูพูดตรงๆว่ากูไม่ได้ใช้นะ
ตายอาจารย์เจซะ คือจะบอกทำไมวะอย่างเขามันรู้เนี่ยมันรู้ว่ามันเจอผมมันก็ไม่สนุกอ่ะ เห็นปะ เออ มึงก็เกินหรือเปล่าล่ะแหม แหมเอาใหญ่เลยเด็ หมดแล้วอาจารย์เจไปหมดแล้วตรงเนี้ยเพื่อน ต้องเข้าข้างในครับ ตรงนั้นน่าจะมีอยู่ ไม่ทันเทอร์โบได้ตัดสินแล้ว อาจารย์เจบอกรู้แล้วขี้เกียจเล่นเลยเห็นปะเนี่ยคือแทนที่มันจะได้เล่นปกติของมันเข้าใจปะ แทนที่มันจะได้เล่นปกติของมันมันกลับไม่ได้เล่นปกติของมันเห็นปะมันต้องมาคิดว่าแบบมันเจอเฮ้ยถูไอ้เหี้ยเจอ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะเหี้ย แล้วมาที่กันร้อนดิฉันเจโยนเกมอ่ะ จานเจบอกรู้แล้วโยนให้ละกันคอนเทนต์ <laughs> ไม่มันมาสองคนมันสู้ผมยากอยู่แล้วมันอีกสองคนมันสื่อสารกันไม่ได้อะมันสู้ผมยากอยู่แล้ว ถึงแม้ผมจะเป็นตัวเดินก็ตามแต่เหอะมันไม่ได้ตีสี่อะมันสู้ killer ที่มันเล่นเก่งๆอะยากอยู่แล้วครับ <laughs> หมอลำเพลิงกูไปก่อนเลย6,800 <laughs> หมอลำเพลิงกู6,800นี่ครับทุกคนดู หมอลำเพลิงจะมาสู้หมอลำวายุได้ไงวะใช่ป่ะทุกคน ผมเป่าไฟดับหมดอ่ะ ผมเป่าไฟดับหมดอ่ะ